ต้องไปไหว้พระที่บ้าน อย่าลืมไม่ได้พระที่บ้านอย่าลืมไม่ได้ต้องกราบต้องไหว้ เรามาวัดเรากราบพระพุทธรูปได้ยังไงกราบพระสงฆ์ได้ยังไงก็ต้องกราบพระบิดาพระมารดาของเราอย่างนั้นไม่ใช่แค่สวัสดีค่ะแม่หรือสวัสดีครับพ่อไม่พอต้องกราบ3 ครั้ง จึงจะควร นี่สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะต้องทำอย่างนั้นเคยกราบบ้างไหม เคยบ้างหรือยัง ต้องกราบคุณพ่อคุณแม่เหมือนอย่างกับที่เราไปวัดกราบพระ แล้วจึงจะเป็นเด็กที่ดี จึงจะเป็นคนฉลาดจึงจะเป็นคนมีบุญถ้าไม่งั้น ไม่มีบุญ อย่างนี้ เนี่ย กราบพระก็ต้องนั่งคุกเข่าขย่งเท้า เรียกว่ากราบท่าพรหม เนี่ยกราบเบญจางคประดิษฐ์ เรียกว่ากราบท่าพรหม ผู้ชาย ผู้หญิงก็ต้องนั่งท่าเทพธิดานะเคยเห็นเทพธิดานั่งไหมโยม ถ้าไม่เห็นบนสวรรค์ก็เห็นตามในโบสถ์เห็นตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาปั้นรูปเทพบุตรไว้อย่างหนึ่งปั้นรูปเทพธิดาไว้ข้างหนึ่งเรียกว่าเทพบุตรกับเทพธิดานั่งไม่เหมือนกัน ถ้าเทพธิดานั่งอย่างเทพบุตรก็ไม่น่ารัก ถ้าเทพบุตรนั่งอย่างกับเทพธิดาก็ไม่น่ารักเช่นเดียวกัน นั่งคนละท่างามกันคนละแบบ เทพบุตรก็งามในแบบของเทพบุตร เทพธิดาก็งามแบบเทพธิดา แต่งามด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นการกราบการไหว้นะจึงมีหลัก ของการกราบไหว้อย่างเงี้ย ไม่เหมือนกันอย่างเนี้ย ไหว้ก็อย่างหนึ่งกราบก็อย่างหนึ่งอย่างเงี้ย หรือว่าไหว้พระกราบพระทีนี้เรากราบคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องกราบอย่างก็กราบพระ อย่างนี้ ไม่ใช่นั่งพับเพียบกราบนั่งพับเพียบกราบนี่ไม่ถูก กราบพระก็นั่งพับเพียบกราบก็ไม่ถูกกราบคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง กราบ พับเพียบก็ไม่ถูก เนี่ย ครั้งเดียวไม่พอนะคุณพ่อคุณแม่นะโยม ต้องพยายามทำไว้นะโยม เรายิ่งเดี๋ยวนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเนี่ยสำคัญที่สุดเลย <coughs> ทำไมจึงว่าสำคัญล่ะ พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ไม่สำคัญอะไรจะมาสำคัญ เนี่ย ขออภัยนะโยมเนี่ย สมมุติว่าพิมพ์อันนี้มันเบี้ยวเนี่ยแล้วไอ้ลูกพิมพ์มันออกมามันจะกลมได้ไหมโยม ถ้าแม่พิมพ์พ่อพิมพ์มันเบี้ยวเนี่ย ฮะ เนี่ยขออภัยนะยกอันนี้ขึ้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าพิมพ์อันเนี้ยมันเบี้ยวเนี่ยมันบุบ พอหล่อล้อมอันนี้ออกมาก็ต้องเบี้ยวต้องบุบ ตามพิมพ์ฉะนั้นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์จึงสำคัญมาก จึงว่าเดี๋ยวนี้เรายิ่งสำคัญเลยสมมติอย่างเงี้ยเรามีลูกแล้วเนี่ยถ้าเราไม่พยายามกราบคุณพ่อคุณแม่เราไว้เนี่ย แล้วลูกเราจะไปเอาอย่างมาจากที่ไหน เราทำยังไงลูกก็ต้องทำตามเรา โยมเคยจำเพลงร้องได้ไหมอาตมาเคยจำได้อยู่ตอนหนึ่งท่านบอกว่าที่เพลงของไวยพจน์ เรื่องไงที่ร้องอยู่นะที่ว่า ถ้าจะดูวัวเนี่ยให้ดูที่หาง ถ้าจะดูหนังให้ดูที่แม่ ถ้าจะดูให้แน่ๆแล้วก็ให้ไปดูถึงยายอ่ะ ฮะ อย่างโยมลองคิดดูถ้าเขาดูอย่างนี้จะทำยังไง เขาก็สอบส่วนไล่เรื่อยๆไปไงเขาเห็นลูกแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่พอใจเขาไปดูแม่อีกว่าแม่เนี่ยลูกเนี่ยมีนิสัยอย่างนี้มีกิริยาอย่างนี้เขาไปดูที่แม่อีกแม่มีนิสัยอย่างนี้กิริยาอย่างนี้เขาก็ยังไม่พอใจเขาตามไปดูถึงยายเลยว่ายายมีนิสัยยังไงอีกเนี่ยโยมเนี่ยถ้าคนเลือกอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยุ่งนะ <laughs> ถ้าเราไม่พยายามทำตัวอย่างที่ดีให้กับบุตรกับธิดาของเรา เนี่ย มีอยู่อันหนึ่งอาตมาเคยฟัง ในหนังสือหรือไงเนี่ยในหนังสือ เหมือนว่าหนังสือของ ชุดภาษาไทยหนังสือของ หลวงอะไรอ่ะจำไม่ได้ในชุดภาษาไทยอ่ะ ที่ว่า <coughs> ที่เรื่องในทศในแถนนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ ลูก พ่อแม่เนี่ยส่งลูกเราเรียนศึกษาดี เมื่อส่งลูกเราเรียนศึกษาดีก็ไปมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ก็มีความยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานก็เป็นธรรมดา เสร็จแล้วทีนี้ไอ้มันใหญ่ในหน้าที่การงานก็ค่อยยังชั่วมันไม่ใหญ่ในบ้านเขาอีกนะที่โยม <laughs> มันก็เลยยุ่งนะ ที่ว่าใหญ่ในบ้านก็คือว่า คงจะไปถือหลักของคาทอลิกก็อาจจะเป็นได้นะความรู้สึกของเขาแต่เขาไม่ได้อธิบายไว้ให้เราเข้าใจในความรู้สึกว่า ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะโยมแก่แล้ว ผู้เป็นบุตรคือมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ทำงานหน้าที่ไป แล้วก็ไปปลูกกระต๊อบเล็กๆเอาไว้ ในรั้วบ้านเหมือนกันแต่เอาไว้ห่างจากบ้านหลังใหญ่ออกไปไปอยู่กระเด็นออกไปชายรั้ว ปลูกกระต๊อบเล็กๆอ่ะ แล้วก็ให้ลูกอ่ะคือหลานน่ะ เอาอาหารไปส่งปู่ส่งตาเนี่ย ไม่ทราบว่าเรียกกันยังไงอาตมาเรียกปู่ พ่อของพ่อก็เรียกปู่อย่างเงี้ย ก็ให้หลานเนี่ยไปส่งอาหารปู่มีลูก3 คน หลาน3 คนน่ะ แต่พ่อนั้นมีลูกคนเดียวผู้ใหญ่ปู่นั้นมีลูกคนเดียว ลูกผู้ชาย เสร็จแล้วก็ให้ปู่เนี่ย พ่อน่ะคือว่าลูกชายนะเอาพ่อไปไว้ข้างนอกปลูกกระต๊อบเล็กๆให้อยู่ แล้วก็ให้ลูกถึงเวลาก็ให้ลูกเนี่ยเอาอาหารไปส่ง ทีนี้เอาอาหารไปส่งเนี่ย ใส่ภาชนะดีๆไปก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหา ก็เอาใส่กะลา มะพร้าวเนี่ยขูดแต่งแล้วมันเกลี้ยงแล้วก็ใช้เอาอาหารใส่กะลาเนี่ย ให้หลานให้ลูกของตัวนะไปให้ปู่ ผู้เป็นหลานก็เอาไปให้ทีนี้ มันเกิดความรู้สึกกับเด็กโยม เด็กมันเกิดฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ทำไมเราเนี่ย พ่อเนี่ย ก็ทานกันในจานดีๆสวยๆงามๆ ทำไมปู่ จึงต้องใส่กะลามาให้เนี่ยก็เกิดความสงสัยข้องใจเกิดขึ้นกับเด็กน้อยๆอะไรอย่างนี้แหละ ยังไม่โตมากเลยอย่างเงี้ยอายุเพิ่ง ไม่ถึง10 ขวบเหมือนว่าในนั้นกล่าวไว้เหมือนว่า7 หรือ 9 ขวบจำไม่ได้ ไอ้เด็กน่ะหลานน่ะ ก็มีความคิดอันนี้ขึ้นมาโยมมันสงสัยขึ้นมา เมื่อมีความสงสัยขึ้นมาก็กลับ ขึ้นบ้านก็ถามพ่อว่าพ่อ ทำไมปู่จึงไปอยู่ที่โน่นทำไมไม่อยู่บนบ้าน นี่ประเด็นหนึ่งถามพ่อ เนี่ย พ่อว่าปู่แก่แล้ว นะแก่แล้ว แก่แล้วไอ้เด็กก็นิ่งไป แล้วทำไม เราทานอาหารทำไมจึงต้องได้จานดีๆทำไมปู่จึงต้องใส่กะลา ก็สรุปรวมความก็คือว่าอยู่ที่โน่นเพราะปู่แก่แล้ว สองที่ต้องทานอาหารด้วยกะลาคือปู่ทำงาน ทำอะไรไม่ได้แล้วคือรายได้ไม่มีแล้ว ก็ให้กินให้อยู่ไปตามฐานะของผู้ที่ทำงานไม่ได้ ทีนี้ก็เป็นอันว่าจบ ปัญหาอันนี้ก็หยุดไปแต่ว่าไม่สิ้นสุดในความรู้สึกของเด็ก แต่ก็ประเด็นที่จะถามก็ไม่กล้าจะขยายอะไรออกไปถามได้เพราะไม่รู้จะถามอย่างไร ก็ผ่านไปเด็กถึงเวลาก็ไปโรงเรียน เอาอาหารส่งปู่แล้วก็กลับมาแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน ทีนี้พอกลับจากโรงเรียนมาก็หากะลามาเลยโยม หากะลาพอตัวกลับถึงบ้านก่อนตัวก็มานั่งเอากะลาเนี่ยมาขูดมาแต่งกะลา ขูดกะลาไว้ ผู้เป็นพ่อก็กลับจากที่ทำงานพอมาถึงบ้านก็เห็นลูกทำอันนี้อยู่ก็สงสัย ถามลูกว่า ลูกทำอะไรลูกเหมือนกัน ผมแต่งกะลาครับ เอ็งจะแต่งกะลาไว้ทำอะไรลูกเหมือนกัน ผมจะเตรียมเอาไว้เผื่อเดี๋ยวพ่อแก่เราจะได้ไว้ใส่ข้าวให้พ่อครับ เอาละสิปัญหาทำไงโยม เนี่ย เกิดไอ้เด็กบอกว่าผมเตรียมไว้เดี๋ยวเผื่อพ่อแก่จะได้ไว้ใส่ข้าวให้พ่อ เท่านี้เองโยมปัญหาจบเกมตรงนั้นเองโยมผู้เป็นพ่อเพิ่งคิดได้ตรงนั้นเอง เนี่ยลองคิดดูผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยใครฉลาดกว่ากัน ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ยโยมลองคิดดูเนี่ยคนมีบุญ เด็กเป็นคนมีบุญเด็กเป็นคนมีปัญญา ช่วยทั้งพ่อช่วยทั้งปู่ได้ พ่อก็เลยไม่เป็นลูกอกตัญญู ช่วยพ่อน่ะ ไม่ให้เป็นลูกอกตัญญูกับปู่ ไม่งั้นพ่อเนี่ยจะเป็นคนมีกรรมกรรมจะได้รับปัจจุบันเลยคือกะลาใบนี้จะต้องเป็นจานที่ใส่ภาชนะให้พ่อเด็ดขาดสักวันหนึ่งข้างหน้า แต่แล้วก็จบเกมกันแค่นี้ ฉุกคิดขึ้นได้ก็รับพ่อขึ้นบ้านอย่างเดิมโยม ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยจบเกมเป็นแค่นี้เนี่ยโยมนี่ถ้าเด็กนี่ไม่มีปัญญาเนี่ยนะ อะไรมันจะเกิดขึ้นมันจะต้องต่อตายกันไปอีกกี่ชั่วโยมเนี่ย ผู้เป็นพ่อก็จะต้องได้รับอย่างนี้ไอ้ผู้เป็นพ่อต่อก็จะต้องได้รับอย่างนี้ไอ้ผู้เป็นพ่อต่อกันต่อกันต่อกันก็คงจะต้อง ได้รับผลของการกระทำอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด นี่ แล้วจะไปโทษใครนะโยม เนี่ยปัญหาจึงได้ว่าเรามีบุตรมีธิดานี่เราก็ต้องเตรียมแก้ เตรียมทำเรียกว่าที่แล้วมาก็ให้มันแล้วไปเราไม่รู้กันไม่ต้องว่ากันอย่าไปว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ทำไมไม่ทำอย่างนี้มาอย่าไปคิดมัน เรารู้เดี๋ยวนี้เราก็เริ่มทำกันเดี๋ยวนี้แก้ไขกันเดี๋ยวนี้ สร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้มีให้เกิดขึ้น อันนี้เป็นมรดกนะโยม เป็นอริยทรัพย์เป็นมรดกธรรมอันละล้ำค่าที่สุดเลยที่เราต้องเตรียมเอาไว้ให้บุตรให้ธิดาของเรา ถ้าเราไม่มีให้แล้วจะให้บุตรธิดาเราไปเอาที่ไหน ถ้าพ่อแม่ไม่มีสมบัติเหมือนว่าพ่อแม่ไม่มีทรัพย์ไม่มีแผ่นดินไม่มีที่ดินไม่มีบ้านไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ยเมื่อเรามีบุตรแล้วบุตรเราจะได้ทรัพย์เหล่านี้ไปจากที่ไหน พ่อแม่จึงต้องขวนขวายแสวงหาทรัพย์สะสมไว้เพื่อบุตรเพื่อธิดา ทรัพย์ภายนอก แล้วเราจะมุ่งแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็นไปหรืออย่างเนี้ย เราก็จะต้องทำทรัพย์ภายในให้มีด้วย จึงจะเพียงพอ เพราะทุกวันเดี๋ยวนี้โยม มันขาดภายในนะ ที่โลกนี้กำลังวุ่นวายที่สุดเลยเนี่ยปัญหาเนี่ยโยมไม่ใช่ว่าคำว่าโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ บนแผ่นดินเนี่ยบนแผ่นดินทั้งหมดเนี่ย มันจะกลมมันจะเบี้ยวก็แล้วแต่แต่บนแผ่นดินทั้งหมดที่ทำความเดือดร้อนและวุ่นวายกันอยู่เนี่ยแผ่นดินกำลังจะลุกเป็นไฟนะโยม อากาศจะเย็นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย แต่จิตใจของมนุษย์ไม่เย็นสักทีจะทำอย่างไร ฮะ หน้าหนาวใจมันก็ยังร้อนใจมันก็ไม่หนาวด้วยนะจะทำยังไง เนี่ยกายหนาวแต่ว่าใจมันไม่หนาว เนี่ยจะทำยังไงจะทำให้ใจเนี่ย มันเย็นใจมันอบอุ่น หนาวจะทำไงให้ใจอุ่นร้อน เวลาร้อนจะทำไงให้ใจเย็น ปัญหามีอยู่แค่นี้แหละ การที่เราเนี่ย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วมาอยู่บนแผ่นดิน ตรงในประเทศไทยเนี่ย พวกเราเนี่ยมีบุญมาก เป็นโชคลาภอย่างมหาศาลนะโยม เพราะอะไรล่ะเพราะแผ่นดินนี้ ยังมีธรรมะยังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์อยู่ ไม่ใช่ว่าธรรมะเนี่ยคำสอนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นที่แผ่นดินนี้ประเทศไทยเรานี้ไม่ใช่ มันเลื่อนลอยมาจากที่อื่นแล้วมาตกถูกคนไทยเรารักษาไว้ แล้วถ้าทุกวันนี้ พวกเราไม่พยายามรักษากันเอาไว้เนี่ยโยม ลูกเหลนหลานของเราในวันข้างหน้าจะเอาที่ไหน อย่างกับประเทศอินเดียเป็นไง ศรีลังกาเป็นยังไงพม่าเป็นยังไงโยม หมดแล้ว ยังเหลืออยู่เมืองไทยแล้วเมืองไทยกำลังจะหมดอีกแล้วนะโยมเนี่ย ถ้าเราไม่พยายามช่วยกันรักษา ไว้เนี่ย อีกน้อยก็หมดเหมือนอย่างกับอินเดียยังพม่ายังศรีลังกา ที่เป็นมาแล้ว เนี่ยทีนี้จะทำยังไงที่ว่าเราจะช่วยเราจะรักษาเนี่ย ก็คือเราต้องประพฤติต้องปฏิบัติต้องทำกัน แล้วไม่ได้ทำเนี่ยเพื่อจะให้ลูกหลานนะโยมทำเพื่อตัวเองจริงๆเลยแต่ว่าอานิสงส์เนี่ย มันจะแผ่ไปอีกถึงลูกถึงหลานถึงเหลนต่อกันไป มันแผ่เอาไปเองเมื่อเรามีแล้วลูกหลานมันเห็นดีมันก็ทำกันต่อต่อ คือว่าพยายามช่วยรักษาศีลธรรมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นทุกข์พ้นความเดือดร้อน พ้นจากความหายนะ ความวิปฏิสารเดือดร้อนเนี่ยจะได้ไม่มีเกิดขึ้นกับเราเอง